จากกรณีที่เกิดเหตุไฟไหม้คาสิโนในพื้นที่ปอยเปตประเทศกัมพูชาซึ่งเป็นเหตุให้มีผู้ประสบภัยเป็นจำนวนมากรวมทั้งมีผู้ติดค้างอยู่ภายในอาคารและมีผู้เสียชีวิตจำนวนหลายคนสร้างความตกใจและเศร้าใจให้กับคนที่เห็นข่าวอย่างมากมายตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นความคืบหน้าล่าสุดในอินสตาแกรมของนักร้องคนดังปูแบล็กเฮดได้ออกมาอัปเดตรูปของตัวเองและข่าวเหตุการณ์ไฟไหม้ดังกล่าวพร้อมข้อความว่างานเคาท์ดาวน์ปีนี้ของแบล็กเฮดคือที่แกรนด์ไดมอนด์ซิตี้คาสิโนที่ปอยเปตนี่แหละครับใจหนึ่งก็รู้สึกโล่งใจที่ไม่ใช่คืนที่เราทำการแสดงแล้วก็พักผ่อนอยู่ในคืนนั้นอีกใจก็เป็นห่วงน้องๆที่ทำงานในนั้นอีกทั้งยังสงสารผู้ว่าจ้างและผู้ประกอบการกับความเสียหายที่ประเมินค่ายากเอามากๆจากสายตาของเราเพื่อนๆที่ทราบข่าวรวมถึงครอบครัวก็บอกว่าถือว่าฟาดเคราะห์ส่งท้ายปีนะส่วนเราก็คิดไปว่าหกห้าของเราคือปีที่โหดตั้งแต่ต้นปียันปลายปีเลยทีเดียวขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้สูญหายด้วยครับ